Gun, gun, gun!
สิ่งนี้เรียกว่าการบังคับใช้กฎหมายของอเมริกา ตราบใดที่พวกเขารู้สึกว่ามีอันตราย สิ่งแรกที่ต้องทำคือเทตลับหมึกออก แต่หลังจากตรวจสอบก็พบว่าภายในรถมีเพียงใบขับขี่สีดำและใบแจ้งการรับเข้าเรียนของวิทยาลัย ดังนั้นผู้ชายจึงได้รับทุนการศึกษาสูง ขณะแจ้งข่าวดีกับแม่ของเขา เขาไม่ลืมที่จะทักทายตำรวจข้างถนนด้วยซ้ำ แต่ลักษณะมือเท่าที่ตำรวจเห็น ยั่วยุพวกเขาด้วยนิ้วกลาง เป็นคนผิวขาวผู้สูงศักดิ์จะทนได้อย่างไร ดังนั้นเขาจึงไม่สนใจว่าเพื่อนร่วมงานของเขาจะหยุดเขา เขาเตะก๊าซและวิ่งไล่ตามเขา เด็กชายที่ยังคงจมอยู่กับความสนุกนั้นปลดเข็มขัดนิรภัยออกโดยไม่ได้ตั้งใจ หลังจากยืนยันว่าเขาไม่ได้ทำผิดกฎหมายเขาก็อธิบายสถานการณ์ให้ตำรวจฟัง แต่ตำรวจไม่ฟังคำอธิบายและยืนกรานให้เด็กชายแสดงใบขับขี่ แต่เอกพอหันไปหยิบเอกสารในกระเป๋า ตำรวจที่ยืนอยู่ด้านหลังรถเข้าใจผิดว่าผู้ชายกำลังถือปืน ทั้งสองจึงยกปืนขึ้นยิงกระสุนทั้งหมดไปที่ชายหนุ่มโดยไม่ลังเล จนกระทั่งผมตรวจสอบสิ่งของในรถทั้งหมดก็พบว่าไม่มีอะไรที่เรียกว่าปืน เมื่อมาถึงจุดนี้ ทั้งสองคนตระหนักว่าพวกเขาได้ก่อให้เกิดอันตรายอย่างใหญ่หลวง แต่ตำรวจผมยาวพูดอย่างใจเย็นว่าไม่เป็นไร จัดการด้วยวิธีเดียวกัน หลังจากพูดอย่างนั้น เขาก็เปิดท้ายรถตำรวจและใส่กุญแจมือสิบเจในขณะที่สิบเจยังมีชีวิตอยู่แล้วห่อด้วยผ้าขนหนูอย่างระมัดระวัง ปืนที่ไม่มีเครื่องหมายอยู่ข้างอยู่ข้างซีเจเพื่ออำพรางฉากที่เขาถือปืนเพื่อโจมตีตำรวจโดยเจตนา แต่สิ่งที่ทำให้ทั้งสองคนประหลาดใจก็คือ ตำรวจเอเชียคนนี้คือแม่ของซีเจ พ่อของเขาเป็นผู้พิพากษาผิวดำที่มีชื่อเสียง แม่ไม่คาดคิดว่าเธอและสามีจะงี่เง่าทั้งคู่ แต่ลูกชายของเธอเสียชีวิตด้วยน้ำมือของเพื่อนร่วมงานเธอรับไม่ได้กับผลลัพธ์นี้ นี่คือลูกของฉัน นี่คือลูกของฉัน คอนเฟิร์มข่าวร้ายร้องไห้ในห้องน้ำ แต่ในฐานะผู้ชายตอนนี้ต้องเข้มแข็งต่อหน้าภรรยา ภรรยาของเขาแนะนำให้เขาลาออกเพราะเธอไม่ต้องการขายชีวิตให้กับทีมแบบนั้น แต่ในใจของแจ็คก็ยังมีเหตุผลอยู่บ้าง เป็นผู้พิพากษาผิวสีเพียงคนเดียวในเมืองนี้ พระเจ้าเท่านั้นที่รู้ว่าเขาพยายามมาหนักแค่ไหน ยิ่งไปกว่านั้น เมื่อดำรงตำแหน่งแล้ว เขาจะสามารถเรียกร้องความยุติธรรมให้กับลูกชายของเขาได้ เมื่อพวกเขาลาออกแลโตว่าจะไม่กลับมาอีก แต่ภรรยาของเขาไม่ยอม เขาไม่ควรคิดอย่างไร้เดียงสาว่าชุดผู้พิพากษาของเขาสามารถปกปิดสีผิวของเขาได้ ในขณะนี้แจ็คยังคงไร้เดียงสาที่คิดว่าเรื่องนี้จะได้รับการแก้ไขผ่านกฎหมาย แต่ความเป็นจริงกลับตบหน้าเขาอย่างเจ็บแสบตำรวจสองคนที่สังหารพลเรือนไม่ต้องการคำขอโทษสักคำ เมื่อเทียบกับวันที่ไม่รู้จะทบอยเอกการไรโรริมีสีหน้าฟุ่มเฟือยมากกว่า ฉันจะไม่ขอโทษสำหรับการทำงานของฉันถูกต้อง แจ็คพูดทันทีว่าเขาจะใช้ทรัพยากรทั้งหมดที่มีในมือ ถ้าไม่ส่งคนสองคนเข้าคุก เขาจะไม่ยอมแพ้ แต่ผู้คนก็ไม่กลัว ใจเย็นใจเย็นฉันจะไม่ขอโทษที่ทำหน้าที่ของฉันถูกต้อง ในที่สุดภรรยาก็ทนไม่ได้อีกต่อไปและตบโรรี่อย่างแรง แต่โรรี่แสดงเพียงรอยยิ้มของผู้ชนะ เพราะระหว่างการสอบสวนภายในตอนนี้หรือสองคน ฉันแน่ใจว่าฉันแค่ปกป้องโดยชอบธรรม ชัดเจนมากฝ่ายยุติธรรมเชื่อคำให้การของตำรวจ ดังนั้นหลังจากแจ็คผ่านความสัมพันธ์ในที่สุดก็ได้พบกับตลาด ฉันเพิ่งรู้ว่าหัวหน้าของฉันมีสีผิวเดียวกับฉันและนั่งในตำแหน่งของอีกฝ่าย กล่าวว่าหากไม่มีหลักฐานก็จะพิสูจน์ได้ว่าสิทธิไม่ยุติธรรม งั้นคุณก็ไว้ใจตำรวจสองคนนั้น คนผิวดำคนเดิมสิ่งที่เขาทำได้คือช่วยให้แจ็คได้รับค่าตอบแทนสูงสุด แต่ข้อสันนิษฐานคือสิ่งนี้จะถูกปล่อยไป ทั้งสองเมื่อยังเล็กรีบกลับมาให้กำเนิดบุตรอีกคนหนึ่ง คำพูดของตลาดทำให้แจ็คโกรธ สิ่งที่คุณต้องการไม่ใช่การชดเชยแต่เป็นความยุติธรรมอย่างแท้จริง หากเส้นทางปกติไม่สามารถทำได้ ดังนั้นเขาจะใช้วิธีของเขาเองในการสืบสวน หลังจากกลับถึงบ้าน แจ็คโทรหาตำรวจที่เขาเคยช่วยเหลือ หวังว่าเขาจะช่วยฉันหาเอกสารภายในได้บ้าง เพราะต้องการตอบแทนแจ็ค ตำรวจคนนี้จึงบุกเข้าไปในห้องพิสูจน์หลักฐานกลางดึก หลังจากค้นหาอยู่ครู่หนึ่ง เขาก็พบร่องรอยบางอย่าง เขาหยิบเอกสารเหล่านี้ส่งให้แจ็ค เมื่อสองปีก่อน ตำรวจสองคนนี้ยิงชายอีกคนด้วยตัวเอง อีกฝ่ายถูกจับถือปืนด้วย สิ่งเดียวกันก็เกิดขึ้น แต่น่าแปลกที่ปืนในซองนั้นกระบอกเดียวกับปืนที่ใส่ร้ายลูกชายของแจ็คพอดี แจ็คคิดว่าเขามีหลักฐานในปืนนั้นที่เขาไปที่บ้านของผู้ชายคนนั้น หวังว่าพ่อช่างซ่อมของเขาจะฟ้องรัฐบาลได้ เพราะจากนั้นคุณสามารถ restart เคสของบุตรหลานได้ แต่บี้คิดว่าเขาวางกับดักไว้เลยพาคนมาทุบกระจกรถเขาทันที แจ็คไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากนำภาพลูกชายที่บาดเจ็บของเขาออกมา ตอนนี้คาบี้สงบลงแล้ว แต่คนที่อยู่ล่างสุดของสังคมกลับต่อต้านรัฐบาล ก็เป็นการเอาหัวไปเผาไฟ แจ็คถูกปฏิเสธโดยไม่ขัดขวางและไปหาแม่ของเหยื่อรายอื่น ผู้หญิงคนนี้เพิ่งซื้อรถผิดคันเมื่อเธอยังเด็ก ไม่เพียงทิ้งประวัติอาชญากรรม แต่ยังทำให้ลูกชายติดคุกตลอดชีวิตอีกด้วย เพราะสีผิวของเธอไม่มีทางถูกฟ้องร้องได้ เธอแนะนำแจ็คว่าอย่าทรมานอีกต่อไปเพราะมันไม่ได้ผล แจ็คกลับมาบ้านโดยพยายามยิ้มเพื่อซื้ออาหารที่ภรรยาชอบกินมากที่สุด นี่เป็นช่วงเวลาอบอุ่นที่หาได้ยากเช่นกันหลังจากมีอะไรเกิดขึ้นกับลูกชาย แต่อะไรจะเกิดขึ้นก็ต้องเกิดขึ้น วันรุ่งขึ้นแจ็คเห็นประกาศอย่างเป็นทางการ โดยประกาศว่าลูกชายของเขากลายเป็นอาชญากรด้วยปืนและทำร้ายคำรวจแต่ตำรวจที่ดูถูกชีวิตมนุษย์กลายเป็นฮีโร่ ข่าวร้ายเกี่ยวกับเด็กผู้ชายมีอยู่ทุกที่ มีแม้กระทั่งโทรศัพท์ที่ไม่ระบุชื่อถึงภรรยาของเขา นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมมันจึงยากที่พวกเขาสองคนจะเข้ากันได้ และแล้วรอยร้าวก็ปรากฏขึ้น พวกเขาบอกว่าซีเจเป็นผู้กระทำผิด เรียกลูกชายว่าอาชญากร บอกว่าเขาสมควรได้รับมัน ฉันรู้ ฉันรู้ ฉันกำลังจัดการ ครึ่งปีผ่านไป แจ็ค คุณทำอะไรลงไป ฉันกำลังพยายาม ฉันกำลังพยายาม ถ้าคุณอยากเป็นผู้ชายจริงๆไปหาความยุติธรรมให้ซีเจ แต่คุณกลับไม่ทำอะไรเลย คำพูดของภรรยาของเขาเหมือนบาปคมที่ทิ่มแทงหัวใจของแจ็ค เหตุผลเล็กน้อยทำให้เขาต้องไปตลาดอีกครั้ง แสดงหลักฐานที่ฉันรวบรวมได้ในวันนี้ให้เขาดู นี่คือภาพถ่ายที่เกิดเหตุสองครั้งห่างกันสองปี ด้วยปืนกระบอกเดียวกันแต่สิ่งที่ทำให้เขาประหลาดใจก็คือตลาดไม่สนใจสิ่งเหล่านี้ บอกว่าปืนไม่มีเลขก็เหมือนกัน สิ่งนี้ไม่ได้พิสูจน์อะไรเลย ตำรวจของเขายิงลูกชายของฉันตาย ตื่นเถอะ เราทำหน้าที่ของเราแล้ว รัฐบาลเมืองกำลังพยายามอย่างเต็มที่ คุณต้องการเงิน ฉันให้เงิน แต่คุณปฏิเสธ ในขณะนี้ แจ็คหมดหวัง เขาพยายามอย่างเต็มที่ที่จะเป็นผู้พิพากษา เพราะเขาต้องการหาความยุติธรรมให้กับผู้คนมากกว่านี้แต่ความเป็นจริงกลับตบหน้าเขาหากกฎหมายไม่สามารถให้ความยุติธรรมแก่คุณได้แล้วเขาจะใช้วิธีของเขาเรียกร้องความยุติธรรมให้กับลูกชายของเขาเองมาหาบี้อีกแล้วเปิดกล้องลูกชายโดนซ้อมให้ดูกล้องธรรมดาแสดงให้เห็นว่าในเวลานั้นลูกชายของคาบี้ไม่ได้หยิบปืนขึ้นมาเขาไม่ยุติธรรมสายตาแบบนั้นทำให้คาบี้ใจสลายเขาไม่เข้าใจว่าทำไมแจ็คถึงแสดงสิ่งนี้ให้ฉันเห็นฉันต้องการให้คุณจัดการกับคนเลวกับฉันเขาเป็นนักเลงสำหรับลูกชายของฉันฉันสามารถเป็นนักเลงได้ช่วงเวลานี้คาบี้เงียบคุณก็เช่นกันต่อไปครูนอนเนนสองคนเริ่มวางแผนโรรี่เป็นคนโสดที่อยู่บ้านจากการทำงานและดื่มและนอนหลับแต่พอนชอบวิ่งไปที่ห้องนั่งเล่นเพื่อดูหนังทั้งคืนหลังจากวางลูกเข้านอนเวลาออกคือสองนาฬิกานาทีพวกเขาสามารถคูณความแตกต่างของเวลาระหว่างการพิจารณาคดีของหนึ่งกับเวลาที่ตำรวจตื่นตระหนกเพื่อไปยังอีกคดีหนึ่งสิ่งที่เขาพูดคือการให้คาบี้ขึ้นรถเมื่อลูกชายของเขาขับรถออกไปและไปที่บ้านของโรรี่อย่างเงียบอย่างเงียบแต่เคดีเพิ่งบุกเข้าไปในห้องนั่งเล่นเมื่อจู่ๆโรรี่ผู้เฝ้าระวังก็ซุ่มโจมตีดูเหมือนว่าปกติเขาจะนอนไม่หาวหลับหลังเที่ยงคืนคาบี้อายุมากแล้วดังนั้นโรรี่จึงล้มลงกับพื้นเพียงไม่กี่ทางเขาสูญเสียความสามารถในการต้านทานประตูทันทีขณะที่โรรี่กำลังจะยิงเขาแจ็คพุ่งเข้าใส่ทั้งสองคนด้วยปืนและยิงใส่กันแม้จะเจอหน้ากันก็ตีกันไม่ลงหลังจากที่โรรี่เห็นว่าคนที่มาคือแจ็คพูดความจริงสถานการณ์ในตอนนั้นเป็นเรื่องเข้าใจผิดจริงๆแต่หลังจากนั้นก็โดนใส่ร้ายว่าผมกับคอนอยากได้ตำแหน่งเลยพูดออกไปโดยเจตนาแต่ในฐานะชายผิวขาวผู้สูงศักดิ์เขาจะไม่แม้แต่จะขอโทษชายผิวดำพูดแล้วก็หยิบปืนเตรียมเสี่ยงชีวิตคิดว่าแจ็คแอบอยู่ข้างหลังแล้วทุบเขาลงกับพื้นด้วยปืนแจ็คไม่ต้องการยิงเขาที่ด้านหลังฉันขอให้เขาหันกลับมามองฉันแอร์ต่อฉันไม่คาดฝันว่าโรรี่จะเอาที่เก็บบุหรี่ฟาดพื้น นี่คือการป้องกันที่ถูกต้องไม่เพียงแต่ฉันจะได้เงินเกษียณเท่านั้น ฉันยังสามารถได้รับเหรียญสำหรับฮีโร่เมื่อเขาพอใจแจ็คจึงถือโอกาสยิงเขา จากนั้นทั้งสองคนก็ช่วยกันออกจากที่เกิดเหตุและเตรียมขับรถไปหาวอนไม่กี่นาทีต่อมาตำรวจก็มาที่บ้านของโรรี่ซึ่งหนึ่งในนั้นเป็นเพื่อนที่เคยช่วยเหลือแจ็คเมื่อเห็นโรรี่นอนอยู่บนพื้นเพื่อนของเขาก็เอค่าใจทุกอย่างในทันทีเพราะเขาต้องการให้ห้องของแจ็คจมดิ่งลึกลงไปเพื่อนรีบโทรศัพท์และขอให้เพื่อนร่วมงานพาวอนออกไปแต่ในเวลานี้แจ็คก็ถูกพบโดยทีมตำรวจอีกชุดที่สี่แยกพวกเขากำลังจะขับรถออกไปแต่ถูกอีกฝ่ายบังคับให้หยุดที่หน้าประตูโกดังคนสองคนซ่อนตัวอยู่ในโกดังเพื่อใช้ประโยชน์จากภูมิประเทศที่เอื้ออำนวยขาบี้ฆ่าผู้ชายคนหนึ่งแจ็คยังจัดการกับผู้ชายคนหนึ่งอย่างอ่อนโยนทั้งสองยังคงไปที่บ้านของฟอนแต่รถตำรวจที่คุ้มกันฟอนผ่านโดยไม่คาดคิดแม้ว่าใบหน้านั้นจะเปลี่ยนเป็นเถ้าถ่านแต่แจ็คก็จะจำมันได้ดังนั้นเขาจึงเหยียบคันเร่งและไล่ตามมันไป ตอนนี้พอนรู้เพียงว่าโรดีถูกประหารชีวิตและเขาคือเป้าหมายรายต่อไป ในตอนนั้นเขาคิดว่าเขาโชคดีที่แจ็คและคาบี้ไล่ตามเขา แต่เนื่องจากความเร็วของเขาที่เร็วมาก เขาจึงชนรถที่อยู่ข้างถนนและบินขึ้นไป เมื่อรถหอหยุดหมุน ตำรวจสองนายที่คุ้มกันพรก็ลงจากรถเพื่อตรวจสอบ แจ็คและคาบี้ยิงพวกเขาทั้งหมดโดยไม่คาดคิด ทั้งสองคนลงจากรถขอให้วอนคุกเข่าสำนึกผิด เมื่อเขาเห็นภาพลูกชายของเขาที่แจ็คทิ้งไว้บนพื้น ในที่สุดพอนก็รู้สึกกลัว เขาร้องขอการให้อภัย บอกเขาว่าเขามีลูกชายวัยหกขวบที่ต้องดูแล โดยหวังว่าพวกเขาจะไว้ชีวิตเขาได้ เขาสามารถเป็นพยาน เขาสามารถทำอะไรก็ได้ แต่แจ็คกับคาบี้ไม่เปิดโอกาสให้เขาเลย หลังจากนั้นทั้งสองก็ถูกทีมตำรวจไล่ตามและถูกยิงเสียชีวิต แค่ความเข้าใจผิดธรรมดาธรรมดาที่ทำให้สี่ครอบครัวสุขสันต์ต้องแตกสลาย บางครั้งก็ยากที่จะเข้าใจว่าการยอมรับข้อผิดพลาดนั้นยากเพียงใด